เอาอันนี้แฉลัทธิประหลาดประหลาดจังใดครับ มีสำนักสงฆ์สอนหูทิพย์ตาทิพย์ ซ้ำยังนำศพมาประกอบกิจกรรมการสอนด้วยหรือเปล่านี่ จากกรณีเพจกำแพงเพชร ร้องเรียนอะไรบอกไว้ที่นี่โพสต์ภาพและข้อความว่าเปิดที่พักสงฆ์ป่า ในตำบล สลกบาท สอนหูทิพย์ตาทิพย์ ปิดตาถ่ายภาพและตัวเลขเรียกผู้สำเร็จ ขั้นวิชาว่าเจ้าแม่ตาทิพย์ ชาวบ้านร้องมีพฤติกรรมแปลกๆนำศพมาประกอบกิจกรรม วอนเจ้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ โดยสมาชิกเพจร้องเรียนว่าที่พักสงฆ์แห่งหนึ่ง ในพื้นที่ตำบลสลกบาท อำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร มีการจัดกิจกรรมแปลกๆโดยอ้างว่าสามารถสอนหูทิพย์ตาทิพย์ ให้กับเด็กๆได้หวาย ถ้ามันตาทิพย์ มันก็สิบ่ซื้อหวยถูกสุงวดติได้จังได <laughs> ซึ่งเพจที่พักสำนักสงฆ์ดังกล่าว มีการโพสต์คลิปให้เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายใช้ภาพปิดตา และให้ถ่ายตัวเลขและข้อความในกระดาษที่เขียนเอาไว้ ต่อหน้าผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ทำให้หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องแปลกใจและเชื่อว่าเป็นการเรียนตาทิพย์หูทิพย์จริงๆ พร้อมทั้งท้าทายทุกคนมาพิสูจน์ด้วยตนเอง โดยให้เด็กชายพูดเชิญชวนว่าเรื่องหูทิพย์ตาทิพย์มีอยู่จริง ซึ่งมีบางคลิปได้ปิดตาเด็กผู้ชายและกดพิมพ์ข้อความตามคำบอกของพระสงฆ์ในแท็บเล็ตซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่าเด็กที่ปิดตานั้นจะสามารถพิมพ์ได้ตามสั่งจริงๆเขาซ้อมกันไว้แล้ว มีคลิปบางช่วงที่เด็กผู้หญิงได้ปิดตาและปั่นจักรยานไปตามทาง โดยไม่ชนสิ่งกีดขวางแต่อย่างใดซึ่งเป็นเรื่องนะบางคนบอกว่ามันก็สิบ่คือคนตาบอดนั่นบ่ฝึกไปฝึกมากก็ย่างได้ฝึกไปฝึกมากก็ทำกับเขาได้เออคนตาบอดที่เขาฝึกนานๆนะพี่น้องมันก็ฝึกได้มันเป็นความเคยชิน ขณะที่ผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแอดมินเพจกำแพงเพชร ร้องเรียนอะไรบอกว่าที่นี่ให้ข้อมูลว่าจะเข้าไปดูที่พักสงฆ์ดังกล่าวพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่และสื่อมวลชน ตนมองว่าเป็นการนำเด็กมาปลูกฝังในความเชื่อที่มันผิดผิด เออมันบ่มีจริงหรอกผู้ใดสิตาทิพย์หูทิพย์ ยังสั้นมันก็หัวเป็นมหาเศรษฐีเบิดแล้วเนาะ มหาเศรษฐีมองใดก็สิพาไปเรียนไทโลซะแล้ว <laughs> โอ้ยมีงานศพอยู่ไหนก็สิส่วนไปแล้วครับ ลาละ ต่ำหรือสูง สี่ต่ำบ่สามต่ำบ่ <laughs>